สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยพบกับคุณครูบุษกรเข้าใจการค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องคำที่ผสมด้วยสระแอะไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกดนะคะ เรามารู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนอ่านและเขียนคำที่ผสมด้วยสระแอะไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกดได้ค่ะ คำที่ผสมด้วยสระแอะนะคะ ไม่มีตัวสะกด สระแอะเป็นสระเสียงสั้น ประกอบไปด้วยสระแอและสระอะค่ะ เขียนสระแอไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น ส่วนสระอะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ และคงรูปสระไว้เมื่อไม่มีตัวสะกดค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะกอไก่เป็นพยัญชนะต้น ผสมด้วยสระแอะ อ่านว่ากอแอะแกะ คำที่ผสมด้วยสระแอะไม่มีตัวสะกดนะคะ จะมีคำว่าอะไรบ้างมาดูกันค่ะ พอแอะแพะ ขอแอะแขะ ปอแอะแปะ ตอแอะแตะ วอแอะแวะ ลอแอะและ คอรอแอะแอะแคะ ชอเอะเฉอะชอแอะแฉะเฉอะแฉะ ทออัว ถั่วไม่เอกถั่ว ลอแอะและ ถั่วและ ยอเอะเยอะ ยอแอะแยะ เยอะแยะ เรามาดูคำที่ผสมด้วยสระแอะมีตัวสะกดนะคะ สระแอะเมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระอะจะเป็นรูปเป็นไม้ไต่คูนะคะ เป็นรูปนี้นะคะ จากสระอะเป็นไม้ไต่คูนะคะ เขียนไว้บนพยัญชนะต้น เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ขอไข่เป็นพยัญชนะต้น ผสมด้วยสระแอะนะคะ มีตัวสะกดก็คืององู อ่านว่า ขอแอะงอแข็ง เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมค่ะ ทอทหารผสมด้วยสระแอะมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ อ่านว่าทอแอะกอแท็ก ทอทหารผสมด้วยสระแอะมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดอ่านว่าทอแอะบอแท็บ จอจานผสมด้วยสระแอะมีคอควายเป็นตัวสะกดอ่านว่าจอแอะคอแจ็ค พอพานผสมด้วยสระแอะมีคอควายเป็นตัวสะกดอ่านว่าพอแอะคอแพ็ค มอม้าผสมด้วยสระแอะมีคอควายเป็นตัวสะกดอ่านว่ามอแอะคอแม็ก กรอเป็นพยัญชนะต้นนะคะ ซึ่งเป็นพยัญชนะต้น2ตัว ผสมด้วยสระแอะนะคะ มีบอยไม้เป็นตัวสะกดอ่านว่ากรอแอะบอแกลบนะคะ ต่อไปเรามาสรุปคำที่ผสมด้วยสระแอะมีตัวสะกดอีกหนึ่งรอบนะคะ จะมีคำว่าอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ขอแอะงอแข็ง ทอแอะกอแท็ก ทอแอะบอแท็บ จอแอะคอแจ็ค พอแอะคอแพ็ก มอแอะคอแม็ก กรอแอะบอแก๊บนะคะนักเรียนไปฝึกอ่านกันนะคะ ต่อมาเรามาสรุปคำที่ผสมด้วยสระแอะกันค่ะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ สระแอะเป็นสระเสียงสั้นประกอบไปด้วยสระแอและสระอะนะคะ สระแอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น ส่วนสระอะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ และคงรูปไว้เมื่อไม่มีตัวสะกดค่ะ อย่างเช่นคำว่า พอแอะแพะ สระแอะเมื่อมีตัวสะกดนะคะ เมื่อมีตัวสะกดสระอะจะเป็นรูปเป็นไม้ไต่คูนะคะ รูปนี้นะคะ เขียนไว้บนพยัญชนะต้น อย่างเช่นคำว่า พอแอะคอคอแพ็กนะคะ ต่อไปเราทำกิจกรรมกันค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำคำที่กำหนดให้เติมในช่องว่างให้ได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะ คุณครูจะมีประโยคให้นะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ฉันชอบดื่มนมนะคะ คุณครูจะเว้นช่องว่างไว้แล้วให้นักเรียนมาเลือกคำในวงเล็บ2คำนะคะ ไปเติมให้ถูกต้องได้ใจความสมบูรณ์นะคะ คำแรกนะคะ อย่างเช่นคำแรกอ่านว่าแพ็คนะคะคำที่สองอ่านว่าแพะ เราควรจะเติมคำไหนคะ ฉันชอบดื่มนม ดื่มนมแพะนะคะ เราวงกลมเสร็จแล้วจากนั้นเรานำไปเติมนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ คุณครูมีให้4ข้อนะคะนักเรียน คุณครูสอนนักเรียนเพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ